สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆไปสู้บอสใหม่ Coffin Master ในระดับ Abyss แบบ No Damage นะครับ บอสอยู่ตรงนี้ในแคว้นซิงเหอ จุดวาร์ปใกล้สุดคือ Mercy Heart Monastery
Quit the tricks. Show yourself.
Spine. Mine.
Spring never ends.
I would trade my life for yours, Father! Allow my chi
Flowers never fade.
to aid you!
Spring never ends.
Allow my chi to aid you! No, Father. In my next life.
และขอขอบคุณสมาชิกกับ Super Thanks ทุกท่าน ที่ช่องเติบโตได้จนถึงวันนี้ก็เพราะการสนับสนุนของทุกคนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ